หลังจากที่เราต่อเข้ากับโทรศัพท์เราแบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นที่ตัวรับและก็ตัวส่งนะครับ ก็เหน็บไปที่คอของเรา เดี๋ยวครูจะลองบันทึกวิดีโอดูนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีฝนตกมาเล็กน้อยไปปล่อยๆนะครับ สลับกับอากาศที่เย็นสบายวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงวิดีโอดู
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีฝนตกมา
ชัดมากเลยนะครับเสียงชัดมากเลย
เล็กน้อยไปปล่อยๆนะครับสลับกับอากาศที่เย็นสบายวันนี้ก็ถือว่า
ก็ใครอยากใช้ลองดูนะครับยี่ห้อนี้นะครับ
เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งนะครับ
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ไปพักผ่อนมานะครับ ไปถ่ายรูปกับบรรยากาศที่ดีมาเลย แต่ว่าบรรยากาศของมันโดยขัดขวางโดนแย่งซีนด้วยร่ม แล้วก็ต้นไม้แบบนี้นะครับ เราจะมาใช้ฟังก์ชันของ Android นะครับ ในการลบนั่นก็คือ AI Edit ตรงนี้นะครับ ก็จะมี AI Eraser นะครับ ก็จะเป็นยางลบนะครับ จะมีแบบเป็นหมุนแบบ cycle หรือว่าเป็น brush แบบแปรงนะครับ วันนี้ครูจะลองดูอันแรกดูครูลองดูนี้นะครับ ลบร่มออกไปถูถูถูมันไปนิดนึงนะครับ แล้วมันก็จะประมวลผลนะครับ ปิ้วหายออกไปในทันทีนะครับร่มหายออกไป เราก็จะได้บรรยากาศที่ดีมากเลยเห็นไหมครับว่าไม่มีร่มมาขัดขวางนะครับ นี่เห็นนะครับ ลบออกอย่างง่ายๆ แล้วก็กดเซฟไปนะครับ มาลองดูอีกรูปซินะครับ ว่าจะเป็นยังไงลองรูปอื่น ลองรูปนี้แล้วกันนะครับ จะลบร่มกับลบต้นมะพร้าวออกนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ มาลองดูนะครับ ถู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 ไปเลย นะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะออกไหมไปแล้วครับ ต้นมะพร้าวของเราถูกลบออกไปแล้วนะครับ ปิ้ว <laughs> แล้วก็ลบร่มออกไปนะครับ นี่ ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่ามันเจ๋งมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับ ไปใช้ดูกับโทรศัพท์ไม่รู้ว่า Android ได้ทุกรุ่นไหมครับ แต่ว่าของคุณใช้ Honor นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้แบบฟรีนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้วันจันทร์มาทำงานตามปกติวันนี้ไม่มีการเรียนการสอนนะครับ เพราะว่าเป็นวันสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นะครับ เช้านี้ก็กินอะโวคาโดแต่เช้าเลยนะครับ ก็มาอยู่ที่หลังห้องโสตนะครับ วันนี้ไม่มีคุมสอบด้วยนะครับ ก็เลยได้ทำงานอย่างอื่นนั่นก็คือการแพ็คข้อสอบของวิชาเราเองนะครับ นั่นก็คือวิชาการงานอาชีพที่จะสอบในวันพฤหัสนะครับ เราก็เอากระดาษคำตอบมาตัดนะครับ เพราะว่าครูอ้นใช้แอปพลิเคชันในการตรวจข้อสอบนะครับ สะดวกรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับ ก็เลยต้องมาตัดเพื่อแบ่งนะครับ 1 กระดาษ A4 แบ่งออกได้ 4 แผ่นนะครับ ถือว่าใช้กระดาษอย่างคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนี่ <laughs> คิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ ใช้ไปครับมีโอกาสได้ทดลองใช้อะไรที่มันสะดวกเราในการลดภาระลดความซ้ำซ้อนของเรา ไปก็ลองใช้ดูนะครับครูอ้นใช้ EVB ในการตรวจนะครับ Sifgate ก็เคยใช้แต่ละอยากลองอะไรแปลกใหม่บ้างก็เลยใช้ตัวนี้มา 2-3 เทอมแล้วนะครับเทอมนี้ก็ใช้ต่ออีกนะครับหลังจากนั้นก็ อย่างที่เห็นครับไปกินข้าวเที่ยงนะครับ2จานอีกแล้วนะครับโอ้ my god นะครับ ทรงหิวมากเลยนะในแบบนี้นะครับกินเยอะมากเลยช่วงนี้นะครับถามว่าหมดไหมไม่เหลือนะครับกินหมดเลยทีเดียวนะครับช่วงเย็นนะครับ ครูลูกชิดกับครูเต็มนะครับซ่อมด่วนนะครับครูเต็มรถเป็นอะไรนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับก็ช่วยกันซ่อมนะครับแล้วก็ตกเย็นมาของกินอีกแล้วโอ้ my god ชีวิตนี้มีแต่กินครับ สวัสดีวันอังคารครับทุกๆคนนะครับวันนี้มาพร้อมกับสายฝนตกตั้งแต่เช้านะครับตกหนักนะครับตกโหดเหมือนโกรธใครมาแล้วนะครับฝนวันนี้นะครับอยู่ที่ห้องเรียนครูอ้นนะครับฝนก็ตกไฟก็จะดับนะครับหลอดไฟเสียอีกแล้วนะครับถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะครับหลังจากนั้นก็มีการเข้าแถวนะครับนี่สอบม.ต้นนะครับก็ให้กำลังใจกันไปก่อนที่จะแยกย้ายกันไปสอบวันนี้ครูอ้นมีภารกิจคุมสอบนะครับม 2/7 นะครับซึ่งเป็นวันแรกของการสอบของม.ต้นม.1 ม.2 แล้วก็ม.3 นะครับห้องนี้พัดลมเยอะน่าดูเหมือนกันนะครับถอดรองเท้าไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะครับหน้าห้องสอบนะครับทุกคนก็ตั้งใจทำข้อสอบอย่างขมักเขม้นอย่างตั้งใจนะครับก็ขอให้ทุกคนได้คะแนนเต็มนะครับช่วงพักเที่ยงนะครับนี่คือชุดไขควงนะครับที่ได้มานะครับมีหลากหลายขนาดนะครับเหมาะสมกับการใช้งานมากเลยทีเดียวนะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับชุดไขควงนี้นะครับนี่มาแอบอะไรอยู่ตรงเสานะครับตกเย็นมาก็ไปหาอะไรกินอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ไปกินข้าวต้มนะครับร้อนไม่ร้อนดูเอานะครับโอ้โหนะครับไอร้อนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับก็ค่อยๆกินไปเดี๋ยวลิ้นพองนะครับวันนี้ก็กินข้าวต้มไปเบาๆไม่ค่อยหิวมากนะครับแล้วก็กลับมาซื้อบัวหิมะมา2กิโลนะครับเป็นอะไรที่ชอบกินก็เลยซื้อมานะครับล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นไว้นะครับใส่ตู้เย็นไว้เย็นๆกินวันพรุ่งนี้นะครับโอ้โหนะครับกินหมดไหมเนี่ยอันนี้2โลนะครับได้หลายหัวเลยทีเดียวนะครับบัวหิมะครับ สวัสดีวันพุธสุดหรรษานะครับวันนี้ไม่ได้มีคุมสอบก็นั่งเคลียร์คะแนนนักเรียนเล็กน้อยนะครับก็เลย อยู่ว่างไม่ได้นะครับก็เลยหาอะไรมาหยิบมาจับทำเป็นคลิปวิดีโออันนี้ทำไว้ว่าจะเอาไว้ให้นักเรียนดูเวลาใช้ของที่ห้องโสตแล้วเก็บยังไงมันอยู่ยังไงใช้ยังไงนะครับเห็นแต่ทำคลิปไร้สาระคลิปสนุกสนานก็อยากจะทำคลิปที่มันมีประโยชน์บ้างนะครับแต่วันนี้ก็ถ่ายไปได้เท่านี้แหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นลักษณะยังไงนะครับก็ได้ ถ่ายมาหลายอุปกรณ์นะครับเพราะว่างานโสตของเราเวลามีงานต่างๆเราใช้ของใช้สายอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับปลั๊กไฟสายไฟสายนู่นสายนี่ขานั่นขานี่ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยว่าอยากคิดว่าอยากจะบอกนักเรียนว่ามันใช้ยังไงมันทำยังไงแล้วก็มันเก็บยังไงเผื่อเขาจะได้ดูแล้วก็ใช้ได้ถูกต้องนะครับนอกจากที่จะใช้เป็นแล้วต้องเก็บได้ถูกต้องแล้วก็ เก็บให้เป็นระบบระเบียบด้วยหลังจากใช้งานเสร็จนะครับ ความหวังก็คืออยากให้นักเรียนเป็นแบบนั้นนะครับ หยิบออกไปใช้แล้วนำกลับมาไว้ที่เดิมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยอยากจะทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ ไม่รู้จะสำเร็จไหมนะ แต่ก็ถ่ายไว้แล้วนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ วันนี้การสอบของม.ปลายอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้เป็นการสอบของม.ต้นนะครับ ก็อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะครับ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนที่สอบในช่วงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยโอ้ my gosh นะครับขี้เกียจขึ้นมาทันทีแต่ก็มาตามเวลาเหมือนเดิมนะครับ มาทำงานตามปกติในวันนี้นะครับ วันนี้มีคุมสอบม.ต้นวันสุดท้ายนะครับ นี่2/7ของครูอ้นเองนะครับ ไปแบบรวดเร็วนะครับนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกหนึ่งปีที่ทำการสอบเสร็จแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนหลังจากสอบเสร็จก็มาทำคอนเทนต์ให้เรียนอีกหนึ่งงานมีอะไรมาให้ครูดูอีกแล้วของแปลกมาให้ครูดูอีกแล้วนะครับ วันนี้สอบเสร็จแล้วก็ไปรับข้อสอบมาตรวจนะครับ วันนี้มีข้อสอบที่จะต้องตรวจทั้งหมด 13 ห้องนะครับ ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าเราใช้แอปพลิเคชันในการตรวจนะครับ โดยการใช้การสแกนจากโทรศัพท์มือถือได้เลย นั่นก็คือ EVB นะครับ ที่สำคัญคือมันหมดอายุไปเมื่อวานของครูอ้นนะครับ เมื่อวาน 24 วันนี้ 25 เลยได้สมัครใหม่นะครับ เพราะว่าวันสอบของเราเป็นวันนี้นะครับ ใช้เวลา 13 ห้องนี้ก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเราแวะนั่นแวะนี่ทำนั่นทำนี่ด้วย แต่ก็ถือว่ารวดเร็วกว่าการตรวจมือนะครับ เคลียร์งานกรอกโหลดไฟล์อะไรมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ต่อไป เดี๋ยวมาเคลียร์กันต่อวันถัดไปนะครับ วันนี้เหนื่อยมากพอแล้วนะครับ ก็ไปพักผ่อนถึงช่วงเย็นนะครับ ถึงเวลามา หาครูเต็มนะครับ บริเวณชั้น2นะครับ เหมือนพ่อมาซื้อข้าวมาให้ลูกเลยวันนี้นะครับ มีงานที่ต้องเคลียร์กันนิดหน่อยครูอ้นก็มาอยู่เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กับครูเต็มนะครับ ได้ทำต่อไปมีงานที่จะต้องเคลียร์นิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะกลับไปพักผ่อนในวันนี้ครับ
ถ่ายไว้เดี๋ยวจะลืมลูก